ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเข้าสู่รายงานการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของนางสาวปรารถนา วงศ์ลังกา ตำแหน่งครูคศ1นางสาวปรารถนา วงศ์ลังกา สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครู วันที่ 4 ตุลาคม พศ 2562 อายุราชการ 3 ปี 11 เดือน การปฏิบัติงาน 1 ครูประจำชั้น และจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/2 ในทุกรายวิชา ยกเว้นวิชาภาษาอังกฤษ สุขศึกษา และพละศึกษา 2 ครูเวรประจำวัน 3 เจ้าหน้าที่งานทะเบียนนักเรียน เจ้าหน้าที่สคูมิต และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ร้านค้า ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตร จัดทำกำหนดการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการอบรม พัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำและดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม ปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษาและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการประสานงานกับผู้ปกครอง ชุมชนและท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย โดยใช้สื่อการสอน BIG BOOK สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่มาและความสำคัญ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติที่จำเป็นในการสื่อสารของมนุษย์ การสื่อสารของมนุษย์ใช้ทักษะสำคัญหลายทักษะ ซึ่งการที่นักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ไม่เข้าใจความหมายในภาษาไทย ย่อมเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการสื่อสาร พัฒนาตนเอง และส่งผลต่อการเรียนในวิชาอื่น ๆ ให้มีปัญหาตามไปด้วย ดังนั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นรากฐานสำคัญ หากนักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ไม่เข้าใจความหมายในภาษานั้น จะส่งผลต่อการเรียนรู้ในระดับชั้นต่อไป นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ต่ำ70%เป็นนักเรียนชาวไทยภูเขา จึงมีปัญหาในการสื่อสารและเรียนรู้ภาษาไทยค่อนข้างช้า เนื่องด้วยการสื่อสารที่แตกต่างกัน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ และลงมือทำซึ่งทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย โดยเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างครูและนักเรียน ส่งผลให้เกิดความรู้ทักษะและเจตคติที่ดีอันจะนำไปสู่การเกิดสมรรถนะที่สำคัญตามเป้าหมาย การจัดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ถาวรนั้น เป็นการเชื่อมโยงความรู้สู่การปฏิบัติจริงที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในท้องถิ่นและชีวิตประจำวันของนักเรียน และพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3R8C โดยใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และเพื่อเป็นการวางรากฐานสำคัญในการเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้น และกระตุ้นให้นักเรียนสนใจ ใคร่เรียนรู้รวมถึงการใช้สื่อนวัตกรรมควบคู่เทคโนโลยี สอดแทรกในการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อให้นักเรียนพร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัล สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้จึงมีความสำคัญ เพราะสื่อการเรียนรู้เปรียบเสมือนเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจคำและความหมายของคำ โดยเฉพาะสื่อการสอนที่ทำให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง และเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น นักเรียนได้ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นประจำ การใช้สื่อการสอน BIG BOOK สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้ เป็นการกระตุ้นการเรียนรู้และการนำคำศัพท์ในภาษาท้องถิ่น ภาษาอาข่า ภาษาลาหู่ ภาษาเหนือที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันทำให้นักเรียนสามารถเข้าใจคำและความหมายในภาษาไทยมากยิ่งขึ้น ทำให้สรุปความคิดรวบยอด และถ่ายโอนความรู้เข้าสู่ การอ่าน การพูด การเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะ การอ่านและการเขียนคำและประโยคในภาษาไทย และภาษาถิ่นภาษาอาข่า ภาษาลาหู่ ภาษาเหนือ 2 เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำและประโยคในภาษาไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวัน 3. เพื่อให้นักเรียนต่างภาษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน 4. เพื่อสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรม 1. ระบุปัญหา นักเรียนขาดทักษะ การอ่าน การเขียนและการเข้าใจความหมายของคำ นักเรียนบ้านแม่ต่ำ70%เป็นนักเรียนชาวไทยภูเขา จึงมีปัญหาในการสื่อสารและเรียนรู้ในภาษาไทย 2. ศึกษาหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3. กำหนดจุดมุ่งหมายให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำและประโยคในภาษาไทยและภาษาถิ่น และนักเรียนต่างภาษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน 4. การประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรม จัดทำนวัตกรรม Big Book สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนรู้และสร้างอีบุ๊ก Big Book สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้ www.anyflip.com
5
การทดลองใช้นวัตกรรม เริ่มคิดค้น ดำเนินการและทดลองใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้กับนักเรียนชั้นป.1/2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และนำใช้จนถึงปัจจุบัน 6. การเผยแพร่จัดการเรียนรู้และเผยแพร่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 ครูและบุคลากรการศึกษาภายในโรงเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ต่อไป และเผยแพร่ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ในงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 26 สิงหาคม ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ขั้นการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนทำกิจกรรมเรียนจริงร่วมกัน นักเรียนแสดงบทบาทสมมติร่วมกับครูและใช้สื่อของจริง ครูใช้คำถามกับนักเรียน และช่วยกันนับจำนวนสิ่งของเป็นภาษาไทยและภาษาถิ่น จากนั้นร่วมแลกเปลี่ยนคำตอบกัน
2 3
ภาษาถิ่นนั้นแตกต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าจะนับจำนวน1ถึง10 เหมือนกัน แต่ก็ออกเสียงและพูดไม่เหมือนกัน
3
นักเรียนและครูร่วมกันนับจำนวน1ถึง10 โดยใช้ตารางนับเลข 4 ภาษา โดยครูให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วม สลับผลัดเปลี่ยนกันออกมาเป็นผู้นำ จากนั้นนักเรียนจับคู่กัน โดยครูติดสติ๊กเกอร์หัวใจสีม่วง และสีเขียวให้กับนักเรียน เด็กเก่งสีม่วง เด็กอ่อนสีเขียว โดยไม่ได้บอกเด็กๆ และให้นักเรียนจับคู่เพื่อนคนที่มีสติ๊กเกอร์หัวใจสีต่างกัน เพื่อให้เพื่อนช่วยเพื่อนและได้ทำงานเป็นทีมร่วมกัน ครูและนักเรียนรวบรวมชิ้นงาน จัดทำเป็น Big Book สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้ จากนั้นร่วมกันจัดทำอีบุ๊กบน w w w AnyFlip ครูและนักเรียนศึกษา Big Book สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้ เป็นแบบฉบับอีบุ๊กบน w w w AnyFlip เพื่อให้นักเรียนอ่าน เขียนและสื่อสารคำและประโยคในภาษาไทยได้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อต่อยอดในการเรียนรู้วิชาอื่น ๆ ต่อไป ผลสำเร็จของการพัฒนานวัตกรรม ผลสำเร็จที่เกิดกับนักเรียน เมื่อนำนวัตกรรมเรื่องการพัฒนาทักษะ การอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยใช้สื่อการสอน Big Book สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และอีบุ๊ก Big Book สื่อภาษา พัฒนาการเรียนรู้ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประกอบการจัดการเรียนรู้ ปรากฏผลและเห็นความเปลี่ยนแปลง นั่นคือผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในระดับดีมาก อีกทั้งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์วิชาภาษาไทยที่ดี และมีความสุขกับการเรียนรู้ ผลสำเร็จที่เกิดกับผู้สอนคือ ผู้สอนมีความสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับนักเรียน มีความสุขในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งนำไปสู่การจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ นักเรียนเก่งดี มีความสุข เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ระดับดีเยี่ยมนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับขั้นพื้นฐาน สำหรับครูผู้สอน ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ระดับดีเยี่ยมนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับขั้นพื้นฐาน สำหรับครูผู้สอน ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับดีเด่น เนื่องในวันครู อำเภอแม่สวย ประจำปี 2566 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ชั้นป.1/2 ระดับดีเยี่ยม ตามนโยบายและจุดเน้น CR2Q1 โมเดล รางวัลครูผู้ฝึกสอน รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์ภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ